สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ไอ ดี Podcast Podcast จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงวง Girl Group น้องใหม่นะคะ ที่ถือได้ว่าตอนนี้เนี่ยแฟนๆก็กำลังให้ความสนใจอยู่มากๆเลยนะคะสำหรับวง NMIXX นั่นเองนะคะ จากทางค่าย เจ วาย พี Entertainment สำหรับวง NMIXX เนี่ยนะคะ แม้ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ พวกเธอเนี่ยก็ยังไม่ได้เดบิวต์แต่ว่าก็ใกล้แล้วนะคะ ที่เราเนี่ยจะได้รับชมผลงานของวง NMIXX กัน แฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงนะคะว่าวง NMIXX เนี่ยนะคะก็น่าจะมาในสไตล์ที่แตกต่างจากวงรุ่นพี่นะคะ อย่าง TWICE แล้วก็ ITZY อย่างแน่นอน แฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการติดตามนะคะ แล้วก็รอรับชมนะคะว่าวง NMIXX เนี่ยจะมาในคอนเซปต์หรือว่ารูปแบบแบบไหนนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าวง NMIXX เนี่ยก็มีสมาชิกทั้งหมด เจ็ด คนแล้วแต่ละคนเนี่ยนะคะ แฟนๆก็มองว่าพวกเธอเนี่ยมีความ all rounder มากๆเลยก็คือแต่ละคนเนี่ยนะคะ ทั้งมีความสามารถในเรื่องของการร้องการเต้น แล้วก็visual ที่โดดเด่นมากๆเลย แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะคะเราจะมาพูดถึงหนึ่งในสมาชิกของ NMIXX นะคะ ที่เรียกได้ว่าเธอเนี่ยนะคะก็ได้รับความสนใจมากๆ ตั้งแต่ตอนเปิดตัวเลยนะคะสำหรับเบนั่นเองนะคะ โดยเบเนี่ยนะคะเธอก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของวง NMIXX นั่นเอง เธอเนี่ยก็เรียกได้ว่าโดดเด่นนะคะ เป็นคนหนึ่งที่มีความสวย visual มากๆเลย รวมทั้งความเป็นเอกลักษณ์ของเธอนะคะทำให้แบบว่าเวลามีภาพรวมหรือว่าอะไรเนี่ย เธอก็จะดูโดดเด่นมากๆ แฟนๆเนี่ยก็ต่างจับตามองกับเธอนะคะ โดยเบเนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่มีความ visual โดดเด่นเนี่ยตั้งแต่สมัยที่เธอเนี่ยเรียนอยู่ที่มัธยมแล้วนะคะ โดยเบเนี่ยนะคะก็ได้เรียนโรงเรียนเดียวกันนะคะกับวินเทอร์แห่งวง aespa นะคะ อันนี้เนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยออกมานะคะจากแฟนๆนั่นเอง แล้วก็ด้วยความที่เบเนี่ยนะคะเป็นคนหนึ่งที่โดดเด่นมากๆนะคะ เธอเนี่ยก็มักจะมีงานแสดงนะคะที่โรงเรียนเราเนี่ยก็มักจะเห็นเป็นรูปภาพหรือว่าคลิปนะคะที่มีการเปิดเผยออกมานั่นเอง โดยเบเนี่ยนะคะเธอเนี่ยก็ถูก cast นะคะจากทีมงานของ เจ วาย พี เนี่ยที่หน้าโรงเรียนเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าด้วยความออร่าแล้วก็ความโดดเด่นของเธอเนี่ยนะคะทำให้เธอเนี่ยได้รับการติดต่อจากทีมงานนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเธอก็เข้ามาเป็นเด็กฝึกนะคะภายใต้ เจ วาย พี Entertainment นั่นเอง แล้วเธอเนี่ยนะคะก็ได้รับการเปิดตัวว่าเธอเนี่ยคือหนึ่งในสมาชิกของวง NMIXX นั่นเองนะคะ หลังจากที่แบบว่าการเปิดตัวของ NMIXX ก็อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่านอกจากจะมีการปล่อยรูปภาพออกมาแล้วเนี่ยก็จะมีการปล่อยคลิปวิดีโอนะคะที่โชว์ความสามารถของสมาชิกแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นการร้องการเต้นนะคะสำหรับเบเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะแฟนๆเนี่ยต่างเข้าไปชมคลิปของเธอเนี่ยอยู่เยอะมากๆ ส่วนมากเนี่ยนะคะหลายๆคนเนี่ยก็มองว่าพอเห็นเบแล้วเนี่ยทำให้นึกถึงนะคะวงรุ่นพี่อย่าง ITZY นั่นก็คือรยูจินนั่นเองนะคะ ด้วยความที่ทั้งสองคนนี้เนี่ยมีเอกลักษณ์แล้วก็ความโดดเด่นคล้ายๆกันนะคะ ก็คือทั้งสองคนมีความสวย visual แล้วก็มีความเท่อยู่ในตัวนะคะ อย่างรยูจินเนี่ยนะคะ ตั้งแต่เปิดตัวออกมาเนี่ยเธอก็ได้รับความสนใจมากๆ เธอเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็น center อีกคนหนึ่งเลยนะคะ ที่โดดเด่นมากๆเลยสำหรับรยูจินเนี่ยนะคะ เราก็เห็นเธอเนี่ยนะคะ ไว้ผมสั้นมาตลอด แล้วเบเนี่ยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งในสมาชิกของ NMIXX ที่ไว้ผมสั้นเหมือนกัน หลายๆคนเนี่ยนะคะ พอเห็นการเปิดตัวของเบเนี่ยก็เลยทำให้นึกถึงรยูจินนั่นเอง หลายๆคนเนี่ยก็มองว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยมีความคล้ายกันนะคะ ทั้งแบบว่าลุคหรือว่าเอกลักษณ์ความโดดเด่นต่างๆ รวมทั้งเสน่ห์ของทั้งสองคนนะคะ ที่แบบว่ามีทั้งความสวยความเท่แล้วก็ความ visual ที่โดดเด่นออกมาเลย อันนี้เนี่ยคือสิ่งที่แฟนๆเนี่ยนะคะ ก็มีการพูดถึงกันนั่นเองแล้วก็ถ้าพูดถึงความสามารถเนี่ยนะคะรยูจินเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถที่โดดเด่นมากๆเลย ทั้งเสน่ห์บนเวทีการเต้นการร้องต่างๆนะคะ ก็เรียกได้ว่าเธอเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่มากความสามารถนะคะ แล้วก็เบจากคลิปที่เราเนี่ยได้เห็นเธอเนี่ยนะคะ มีการปล่อยออกมาก่อนที่จะเดบิวต์เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่มากความสามารถจริงๆเลยนะคะ ก็น่าจะเป็นอีกสองคนนะคะที่แฟนๆเนี่ยก็ต่างจับตามองว่าพวกเธอเนี่ยมีความคล้ายกันมากๆเลยสำหรับเบแล้วก็รยูจินนะคะแต่ว่าก็เหมือนว่ามีคอมเมนต์เหมือนกันนะคะว่าเบเนี่ยเธอก็เหมือนกับรุ่นพี่ใน เจ วาย พี อีกหนึ่งคนนะคะสำหรับซูจีแห่งวง Miss A นั่นเองนะคะ หลายๆคนเนี่ยนะคะก็มองว่าหน้าตาของเบเนี่ยมีความคล้ายกับรุ่นพี่อย่างซูจีมากๆเลย ก็จะมีหลายๆมุมนะคะที่พวกเธอเนี่ยมีความคล้ายกันนั่นเอง อันนี้เนี่ยคือสิ่งที่แฟนๆนะคะก็ได้มีการพูดถึงกันนั่นเอง และนี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวนะคะที่เราเนี่ยได้มาพูดถึงกันนะคะสำหรับวงน้องใหม่อย่าง NMIXX นั่นก็คือเบนั่นเอง ที่ทำให้แฟนๆเนี่ยนะคะเห็นเธอแล้วก็นึกถึงรุ่นพี่นะคะอย่างรยูจินแห่งวง ITZY นั่นเองนะคะด้วยความคล้ายกันแล้วก็มาในสไตล์แนวเดียวกันต่างๆนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เราเนี่ยได้เอามาพูดถึงกัน ก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ